สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มด มด มด
อะไร
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
ถุงกับแก้ม ถุง
ทุกอย่างเอาไปหมดเลย
เอาไปหมดเลยโทรศัพท์อยู่นั้นบอกว่าหนูให้ไปเอา พี่มดเอาโทรศัพท์
ลากินข้าว
แล้วก็เอาถุงนั้นไปเก็บไว้ในรถ
ยังเลยค่ะหิวข้าว
มาถาม
ยังไม่ได้กินหิวข้าว
ฮะ
มาถามร้านไส้เนี่ย
ให้ ไหวไหม สู้นะ
เจอลูกสาวของเราเจอลูกสาวของเราแล้วน้องปลาย
ตอนนี้นางเฮานอนเจอกันแล้ว
ปวดหัว
ลากินข้าวไปนี่หิวบ่นี่
หิวมาก
หิวไหมกินไหม
กินไม่ได้
กินไง
รอไปยกขัน
บ่
ค่ะ
นี่แหละ โอ้ยเจอผมได้พี่น้อง แหละเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
ปีนี้เองเองเองย้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่เสียงอีสานค่ะ ประจำเสียงอีสานแล้วตอนนี้
เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีค่ะแต่วันนี้ออกงานวันแรกเลย
ก็มางานใหญ่เลย
ใช่
อืมอัปเดตพี่น้องนะครับ ไม่ใช่หอดลูกหอดเตาคือเขาไปอยู่ไสกันมันก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
<laughs> วนแต่อยู่กับหมอลำนี่แหละค่ะ
โอ้ยแหละ ใครแต่งหน้าให้เนี่ย
พี่เขาแต่งหน้าให้ค่ะ
ก็ยังบอกว่าเองตอนนี้เองแต่งหน้าเก่งขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมาอยู่นี่เองเองก็มาซ้อมเลยเหรอ แล้วเองพักที่ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ หนู หนูเพิ่ง หนูเพิ่งมาเมื่อวาน
ลูกสาวเนาะ
สาวเองเลยอ่ะ ปั้นมากับมือ
มันก็ยังแหล่เหมือนเดิม
ฮะเอ้ยแต่มันน่ารักขึ้นสวยขึ้นเว้ย
อ่ะพูดให้ฟังหน่อย
เฮ้ยเขาน่ารักเขาเสียงดี ฟังแล้วครับ กินใจนะเสียงดีมาก โอเคนะ
แล้วพักที่ไหนตอนนี้
หนูเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวานค่ะ
แม่มาด้วยไหม
ไม่ไม่ได้มาค่ะ หนูมาคนเดียว ไปพักกับแม่เมย์
แล้วแม่สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
แล้วตอนนี้เองยังพักอยู่บ้านพักเขาบอก
ใช่ค่ะ อาจจะกลับพรุ่งนี้
โอ้แล้วเขาเรียกซ้อมอีกทีวันไหน
เขาเข้าวันพักวันที่สิบเดือนหน้าค่ะ
พี่น้องครับฝากติดตามลูกสาวได้พี่น้องตอนนี้ติดตามเองได้ทางไหน มีทรงมีช่องอะไรไหมตอนนี้ทุกวัน
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าเฟซติดตามได้ค่ะ
พี่น้องฝากติดตามมาอีแหล่ไปแน่ลูกสาว แล้วได้ยังทุกวันนี้ได้ติดต่อคุยกับพี่ส้มป๊อกบ้างไหม
ไม่ค่อยได้คุยเลยค่ะ แต่ว่าก็มีเฟซกันอยู่ ก็ก็ดูพี่เขาอยู่
นี่พี่น้อง ปลายฟ้านภาพร
ตั้งแถวครับ
อุ้ยตกใจ
ตั้งแถวทั้งชายและหญิง
เอ้ยนี่พี่น้องอัปเดต พี่น้องโอ้ยมาเจอลูกสาวนำ อุ้ย ไอ้ปายเองใส่กี่นิ้วเนี่ย
หนูใส่ห้านิ้ว
เองไม่ต้องใส่ห้าหกนิ้วได้อย่างเองนะอุ้ย
หนูว่าจะเอาเจ็ดนิ้วแล้วนะ
โอ้ยพุ่น เอ้ยพุ่น
ถอดรองเท้าไว้นะคะทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ถอดเกือบเออไหนไหม อ้าวลูกสาวใครมาที่ถอดเกือบ
มันก็งามคือแม่มันนี่ล่ะ
ฮะ
งามคือแม่มันนี่
อุ้ย
งามคือแม่
ซ้ำกันไหมไหม
เอาถอดเออถอด ถอดเกือบออกไปแล้วมันคือบ่สูง
โอ้เอาเลยครับเอาเลย เอาเมื่อกี้ก็ยัง
ปลาเฮา ปลาเฮา
โอ้ย แมน ไปต้องให้พ่อใส่ฟิลเตอร์ไหมเนี่ย ต้องให้พ่อใส่ฟิลเตอร์ไหม
อ๋อก็ใส่หนูนิดนึงก็ได้ มันมันมืด
ยังขาดเขียวเนาะ เป็นไฟแดงเลยไหม
เออใช่น่าจะมีเขียวกั้นเนาะ
เอาเลยพี่หมอนไปเลยครับ อันนี้ไปแบบไม่ต้องนัดหมายเลยใช่ไหมไปได้เลยใช่ไหม ไปแบบไม่ต้องนัดหมายใช่ไหม
ผู้ชายเข้าก่อนแล้ว
อืม เดี๋ยวเวลา คนที่สวยถึงมาจากคณะไหนนะ
ใคร
เนี่ย
บอก
บอกว่าผู้ชายไหม
โอเค ธรรมดาละมีแต่คนงามๆเนาะคนนี้เนาะก็จัดเต็ม
เนาะ อ่า สวยแล้วก็
แก้วหน้าม้านี่แปลงร่างแล้วนะ
สวยแล้วก็ด้วย
อะไร
ก็แบบดูดีขึ้นไง
โอเค
อืม
มีน้ำร่มคมในสวยแล้วก็
อันนี้คือ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยอะ
นะ ข้างหลังข้างหลังหน่อยมันใส่ได้ปะโอ้
พี่น้อง
มื้อนั้นไปไหว้ปู่กับย่า
เห็นฉันดูอยู่ฉันเห็นแล้ว
ไห้ หนูคือไห้
ขอสามตัว
หนูไม่ได้ไปขอเลขแต่หนูไปยืนร้องไห้จะเป็นจะตายเลยหนูบ่รู้ว่าหนูเกิดอิหยังขึ้น
นั่นแหละเคินมาเจ้าของนี่ของอะไรเจ้าของไหนใครๆบด
แม่นติ
บดเด่นง่วงนอนง่วงหยังนะวะ
ไม่
นอนหลับสบาย
ไม่ไม่ได้เป็นไรเลย
แล้ว
ที่แรกอะอ่าหนูบอกว่าหนูจะไปตั้งนานแล้วหนูไม่ได้ไป
นาน
แล้วพอทีนี้หนูว่าจะไปอีก
อืม
พ่อใหญ่มดว่าสิชวนหนูกลับตั้งแต่มินิคอนเสิร์ตในผับแล้วหนูเลยบอกว่าไม่หนูจะไปหาปู่กับย่าจะไปหาปู่กับย่าว่าซั่น
อืม เออ
หนูเว้าสองความพี่ต่อก็เลยสายใยอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวอ้ายสิพาไปไหว้ปู่ว่าซั่น ก็เลยอุ๊ยดีใจจะได้ไปหาปู่กับย่าว่าซั่น
เห็นอยู่นะ เห็นอยู่
ก็เลยไป
ขนลุก
พอไปยืนน้ำตาไหลไหลออกยืนไห้บัดนี้โอ๊ยอยากอายคนว่าซั้น
เฮ้ยบ่เกี่ยวดอกนี่เรื่อง
บังคับเจ้าของบ่ได้ อั่นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยอยู่ข้างข้างแนมเบิ่งจั่งซี้แล้วโอ๊ยโอ๊ยอยากอายเขาเจ้า
อืม
ก็เทิงกลั้นเทิงสะอึกเนาะว่าซั้นแม่นไห้คักกว่านี้น้ำตาพังยาวยาว
ไปกับลูกสาวอั่นก็ไปรำถวายมันแล้วก็ขนลุกแต่ของสู้นี่ไห้ได้เห็นอยู่
หนูหนูยังหนูไม่ได้ไปรำถวายแต่หนูไปยืนไหว้ไปไปไปหาเพิ่นน่ะนะแล้วไปไหว้ แต่อาจจะได้ไปรำถวายอยู่สักมื้อใดมื้อหนึ่ง
ส่วนลูกไปนำแหน่เด้อ
หนูหนูขอเพิ่นไว้
นั่นแหละส่วนลูกไปนำนั่นน่ะ
นั่นแหละไปนำกัน
ลูกเป็นว้ายลูกไปไหว้รอบนั้น แม่ก็ขนลุก
ฟ้อนบ่งามดอกแต่ว่าร้องเพลง <chuckles> ร้องเพลงถวายเสียงเอา
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ไป
เขาเจ้าว่า อั่น สุสายัณห์มีของว่าซั้น โอ้ย มีของหยังบ่มี
อืม อีแหล่สู้ๆอุ้ยค่ะ
ไอ้แนน
อันนี้ซื้อน้องอย่างน้อนี่
น้องขนมปังค่ะ
ขนาดไหนน้อนี่
หนึ่งในสยาม
โอ้คือตาหักแต่น้องขนมปังเนาะนี่พี่น้องหนึ่งในสยามหนึ่งน้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ดูแลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราลำเพลิน OFFiCIAL น้องเพียงครับบ๊ายบายสวัสดีครับ